วางนะคะ วางแบบเนี่ย ไอ้ต้องนึกถึงว่าตัวปลาเนี่ยมันนูน เราก็ต้องวางตรงสันเนี่ยค่ะ เอาตัวปลาวางตรงสันเนี่ย เราจะวางสันที่นูนๆมา แล้วคีบมันก็จะเลี้ยวไปตามนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเวลาเราแต่งแล้วมันจะเหมือนคีบช้อนธรรมชาตินะคะ ถ้าเผื่อมันทื่อเดี๋ยวมันก็ จะแข็งๆค่ะเนี่ย เราก็โค้งไปตามรูปนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดเนี่ยปักลงไป ปักตรงๆนะคะ อย่าทะแยงออกนะคะ เดี๋ยวเราเอามีด เซาะ มันจะไปโดนเข็ม ปักตรงๆ ไม่ต้องปักลึกมากค่ะ เอาพออยู่เนี่ยหางก็ ไปตามนั้นนะคะ เนี่ยก็วาง จิ้มนะคะ แทงลงไปนะคะ เอามีดแทงทะแยงออกให้มันเกินมานิดนึงก็ได้ค่ะ มีดอย่าช้อนเข้าไปนะคะ มีดอย่าช้อนเข้าไป ค่ะ ให้มันเกินนิดนึง มันลงไปมันเป็นรอยล่องเข้าไปก็ไปตามล่องค่ะ ค่ะนั่นนะโอเคใช่ ลุกขึ้นลุกขึ้น นั่นหน่อยมันถึงจะมีแรง เรานั่งมันจะไม่มีแรงนะคะ ฟักทองค่อนข้างเหนียวนะคะ ตรงๆนะคะ ไปตามแบบนะคะ ให้มันเผื่อออกมานิดนึง อย่าทะแยงเข้าไป เดี๋ยวมันจะกินเนื้อแพะ พยายามให้มันตรง จับมีดจับให้ถนัด อย่างนั้นเธอจับไม่ถนัดหรอก มีดจับให้ถนัดค่ะ ให้มีแรง มั่นคง ไปจับ ไม่ถนัดแล้วมันจะไม่มีแรง เพราะฟักทองนี้ค่อนข้างเหนียวนะคะ ค่อนข้างเหนียว ฟักทองไทยนี่ค่อนข้างเหนียว และจะอยู่ได้ 12-15 วัน เวลาแทงนะคะ พยายามตั้งมีดให้ตรง แล้วตะแคงออกอย่าเข้าไปในแบบนั้นขาด เพราะเดี๋ยวเนื้อปลามันจะ เกาเป็นตัวแล้วมันจะไม่เป็นรูปปลาค่ะ มันจะ แบนๆ มันจะไม่ ก้มเป็นตัวปลา นะคะ ก็พยายามแทงให้ลึก ใช้มีดกว้านเท่านั้นนะคะ คมๆ เพราะมันยาว มีดอันใหญ่เนี่ยใช้เจาะแบบไม่ได้ค่ะ เพราะมันใหญ่เกินไป มันจะทำให้เนื้อหลุดลุ่ยนะคะ ค่อยแงะดูนะคะว่าเขาออกไหม ถ้าเผื่อไม่ออกอย่าฝืนนะคะ ใช้มีดกว้านเนี่ยแทงไปให้ขาดนะคะ เขาก็จะออกมานะคะ ตอนนี้ จะเห็นนะคะ เวลาออกมามันจะเป็นสภาพอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาแทงก็ทะแยงมีดเข้าเนี่ย ต้องตั้งตรงๆนะคะ เดี๋ยวหางมันจะขาด ต้องตั้งตรงๆ ตอนนี้ตัวแรกไม่เป็นไรค่ะ เกาเนื้อส่วนที่มันเกินออกนะคะ ไม่ต้องเกามากนะคะ โดยเฉพาะ ที่ติดเม็ดมันเนี่ย มันจะทำให้เนื้อปลาเน่านะคะ ค่อยๆเกา นะคะมานะคะ อย่าเพิ่งถอดแบบนะคะ เราก็เกาข้างนี้ก่อน ครีบเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ ฉะนั้นเราก็เกา ไอ้ส่วนเนี้ย <coughs> ออก เห็นไหมคะ พอเกาเข้าไปเนี่ยมันก็จะติดเข็มหมุด เราไม่ต้องปักลึกมากเกินไป เนี่ย ดีไม่ดีตัวนี้หางจะขาดเพราะทะแยงเข้าไป นะคะ ก็ค่อยเกา เวลาเกาเนี่ยเราก็ต้องนึกนะคะ ว่า ตัวครีบเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลาง เกานิดหน่อย แล้วก็ถอดแบบนะคะ ถอดแบบค่ะ เอาเข็มหมุดออก จะเห็นว่าเราไม่ปักเข็มหมุดจมนะคะ เอาพออยู่ ตอนนี้เห็นไหมคะ เราก็เอาแบบเนี่ยตั้ง ไว้ดู ครีบนี้เขาต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องดู เนี่ยครีบต้องอยู่ตรงกลาง ครีบต้องอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่กลาง เราก็จะเล็ม อันนี้ไว้ก่อน ค่ะ เราก็จะเล็ม ผิวนี่อย่าเล็มหมดนะคะ ความสวยความอ่อนช้อยเขาจะอยู่ที่ผิวนะคะ มันลายธรรมชาติ แล้วเราข้างนี้เราก็ไม่ต้องแกะหมด ก็เล็มให้ ปลามันน่ะ เหมือนตัวมันนูนๆนะคะ เนี่ย ตอนนี้ครีบทางเนี้ยมันนั่น เราก็ช้อนมันออก นะคะ เนี่ย เราก็ค่อยๆแต่ง เอามือหลบๆนะคะ เพราะเนื้อฟักทองแข็ง เดี๋ยวมันจะ ไป โดนมือเราเลือดออกค่ะ ตอนใหม่ๆป้าน้องก็เลือดออกบ่อย ข้างหลังก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเองค่ะ ว่าต้องเอา มือเอานิ้วหลบ เพราะมันพลาดมันไปปึ๊กเลย ก็เนี่ยค่ะ เราก็เกาเห็นไหมคะ เนี่ย ครีบ ตอนนี้เราจะให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็ต้องมาเกาอันนี้หากัน ค่ะ ก็มาแต่งทางนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จับมาส่องว่าครีบมันต้องอยู่ตรงกลางนะคะปลา เนี่ยก็จับมาส่องดูว่าครีบมันอยู่ตรงกลางหรือยัง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ครีบเริ่มอยู่ตรงกลางแล้ว นะคะ มือเราร้อนมันก็จะอ่อนตัว ฉะนั้นเราเอาน้ำยา ล้างจานอันนี้ ที่น้องในหมู่บ้านนี้เขาทำเองค่ะ 1หยดพอค่ะ 1หยดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แฝง แล้วก็เอานี้ไปชุบ นะคะ ชุบสักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเริ่มแข็งตัวค่ะ แล้วก็มา นี่นะคะ เราก็เอามาเกา เห็นไหมคะ ครีบมันต้องอยู่ตรงกลาง ที่เราวางแบบเนี่ยค่ะ เราก็พยายามช้อนไปช้อนมา ปลาเขาจะได้ออกมาตัวอ่อน เห็นไหมคะ ตอนนี้พอออกมาคราวนี้ เขาเกาตรงนี้แล้วมันพลาดไป เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ ป้าน้องเอาครีบตรงนี้ออกแล้วทำครีบเสียบไป เพราะครีบอันนี้ไม่สวยค่ะ เขาต้องออกมาอีกนะคะ ก็จะแก้ปัญหาโดยเนี่ยนะมาครีบเขาหายไป ป้าน้องก็จะตัดครีบอันนี้ออก ตัดออกไปเลยค่ะ แล้วก็เกาให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวทำครีบมาเสียบ มันหายไปนะคะ ป้าน้องก็ต้องทำครีบ เอา ทำครีบมาใส่ค่ะ พอต่อครีบเสร็จนะคะ เราก็ กว้านเหงือก แล้วก็ เอาที่กว้านเนี่ยค่ะ ก็ดูว่าตาปลามันใหญ่เล็กก็ใช้เครื่องมือเนี่ยตามสภาพของมันนะคะ ความเหมาะสม แล้วก็เอาตาปลาเนี่ยยัดเข้าไป เห็นไหมคะ ปลาก็จะมีตาแล้วนะคะ เล็ก เนี่ยค่ะ มันก็จะมีที่แกะเนี่ย เล็กใหญ่ เราก็เลือกเอาปลาตัวเล็ก เราก็ตั้งมีดขึ้น ตั้งเครื่องมือนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ทะแยงนอนนิดนึง เนี่ยค่ะ เกล็ดเขาก็จะออกมา หลุดอีกแล้วครีบ ก็ ตั้งเครื่องมือนี่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ นอนลงไป แล้วเขาจะตัดกันข้างล่างออกมาเองค่ะ เนี่ยสับวางนะคะ พอแกะเสร็จละ ใส่คีบใส่ตาเสร็จ มือใหม่ค่ะ เขาแกะคีบยังไม่เสมอ แกะคีบยังไม่เสมอเห็นไหมคะ